สวัสดีครับกระผมครับนายกิตติวิเศษครับนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิชาสังคมศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุไรดาหัตถเจค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ดา
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ
ครับ
ว่าคุณครูมีการใช้นวัตกรรมอย่างไร ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ
ครับอ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าเราสัมภาษณ์พี่ฝึกสอนด้วยใช่ไหมครับอ่าถือว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะได้เป็นครูตัวจริงนะครับถือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับอ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลางั้นไปชมคลิปกันเลยครับไปกันเลย
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัว
ครับครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่กิติทัศน์คงอินนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อพี่กิตนะครับก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับก็ฝึกสอนที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ครับสำหรับเนื้อหาที่พี่รับผิดชอบสอนนะครับก็คือจะเป็นในสาระหน้าที่พลเมืองครับก็จะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญไทยครับ ครับสาเหตุที่ทำให้รู้ว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือจะ มีการทดสอบก่อนเรียนทดสอบหลังเรียนนะครับในการสอนทุกเนื้อหานะครับซึ่งในเนื้อหานี้ก็จะมีผลการประเมินของนักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ผ่านว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันต่ำทำให้ทราบว่า นักเรียนไม่เข้าใจในเนื้อหานี้ก็เลยมองเห็นว่ามันเป็นปัญหาของเรื่องรัฐธรรมนูญไทยครับ ครับหลังจากที่ทราบปัญหาแล้วก็พี่จะพี่ก็จะใช้สื่อเกมออนไลน์นะครับนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับร่วมกับแบบฝึกทักษะวิชาศึกษานะครับให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนหลังจากที่ได้เล่นเกมแล้วก็ได้มีการจัดการเรียนรู้ร่วมกันในคาบเรียนนั้นแล้วครับ ครับหลังจากที่ได้มีการจัดการเรียนรู้แล้วก็ได้นำเกมมาใช้ได้นำแบบฝึกทักษะมาใช้นะครับก็ ก็จะมีการทดสอบหลังเรียนนะครับก็เป็นผลว่านักเรียนก็จะมีผลการทดสอบที่อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีขึ้นทุกคนครับ ครับก็หลังจากที่มีการแก้ปัญหาแล้วก็คือเราจะทราบได้ไหมว่านวัตกรรมนี้มีการแก้ปัญหาได้นะครับก็คือนำคะแนนนะครับในส่วนที่ได้ทดสอบในครั้งแรกที่นักเรียนมีเกณฑ์คะแนนที่ต่ำครับนำมาเทียบกับคะแนนในการหลังที่เรามีการใช้นวัตกรรมแล้วปรากฏว่าคะแนนมีระดับที่สูงกว่าทุกคนนะครับก็เลยทำให้ทราบว่านวัตกรรมนี้สามารถใช้แก้ปัญหากับนักเรียนในเรื่องของรัฐธรรมนูญไทยได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณพี่กิตนะคะที่เสียสละเวลามาใให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ